ทำไมต้องสวดมนต์นั่งสมาธิอย่างที่ครูบอกค่ะเมื่อเราสามารถจัดการกับมารในตัวเองได้ความขี้เกียจความโลภความโกรธความหลงที่มันเป็นมารนะคะมันไม่มีมารขวางมันก็จึงมีพลังงานดีๆเข้ามาได้เข้ามาหาคุณได้แบบงงๆโดยที่คุณไม่ต้องขวนขวายโดยที่คุณน่ะแทบจะแบบกระดิกนิ้วแปะมาเลยอย่างเงี้ยค่ะคุณจะเอาเท่าไหร่ล่ะมโนได้เลยนี่คือเรื่องจริงนะคะไม่ได้พูดเล่นนะเพราะมันเชื่อมโยงกันหมดแต่คนไม่สามารถมาการันตีคุณได้ไงว่าเฮ้ยสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วมันรวยได้จริงนะมันไม่มีใครมาการันตีคุณหรอกเพราะว่าจิตของคุณเนี่ยสวดมนต์เพื่อต้องการให้รวยมันเลยไม่รวยจิตคุณต้องการไปนั่งสมาธิเพื่อกูจะได้รวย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 มันก็ไม่รวยเพราะจิตมันรับรู้ได้เขาจึงบอกว่าสวดมนต์นั่งสมาธิเพื่ออะไรเพื่อจัดการกับมารไม่ได้เพื่อให้รวยแต่มันรวยได้หลังจากที่มารไม่ผจญเข้าใจเนาะเข้าใจแล้วนะเออบางคนครูหนูสวดมาปีนึงแล้วเด้เออหนูก็ไม่รวยก็เพราะคุณกำลังจะสวดให้คุณรวยมันไม่มีคาถาบทไหนสวดให้รวยนะคาถาเรียกเงินล้านเงินครูมีหมดสวดหมดค่ะนะคะนั่งรถไปเงียบๆไปนี่ก็สวดค่ะนะคะคาถาเงินล้านคาถาอะไรแบบนี้จะบอกแบบนี้นะคะเรามีคาถาเรียกเงินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการนั่งสมาธิสวดมนต์ไม่ใช่คาถา เข้าใจเนาะไม่ใช่คาถาเรียกทรัพย์ที่จะนั่งสมาธิสวดมนต์แล้วเรียกเงินล้านมาได้ไม่ใช่ แต่มันจะทำให้คุณนะคะจัดการกับมารในใจพอมารมันหนีมารมันกระจุยคุณเอาชนะมารคุณก็สวดมนต์นั่งสมาธิได้วันละห้านาทีสิบนาทีอะไรของคุณก็ได้ใจเบาสบายไม่มีมารนั่นแหละค่ะคุณอยากดูดอะไรมันดูดได้แล้วคุณก็ใช้คาถาเรียกทรัพย์ค่ะอย่างที่ครูบอก หลายคนพุ่งประเด็นไปที่สวดมนต์นั่งสมาธิเพื่อที่ฉันจะรวยฉันจะรวยฉันจะรวยพอจิตมันจับได้นะคะจิตมันจับได้ว่าฉันจะรวยอย่างเงี้ยค่ะจิตมันก็ไม่ให้รวยเข้าใจไหมจิตมันก็ไม่ให้รวยนะคะ เพราะจิตอะค่ะมันไปจับได้แต่ถ้าวันนี้คุณนั่งสมาธิสวดมนต์เพื่อต้องการเอาชนะมารในใจคุณคือไล่มารมารคือความขี้เกียจง่วงเหงาหาวนอนใช่ไหมคะเออหรือมารที่ มารที่มันทำให้คุณปวดอะคันอะใครเคยเป็นบ้างจะสวดมนต์นั่งสมาธิมาแล้วคันยุงมาคันไม่มียุงไม่มีมดแต่คันจังปวดหลังเมื่อยหลังอยากเอนนอนสวดมนต์ได้ไหมพิงได้ไหมเอ่อหรือว่าโอ้ยตอนไม่สวดมนต์ตอนดูไลฟ์ตอนดูคลิปตอนดูมือถือ ตานี่ว้ายสว่างวาบวาบแต่พอสวดมนต์นั่งสมาธิเท่านั้นแหละ ว้าหาวค่ะสามหาวสี่หาวว่ากันไปนะคะนั่นแหละค่ะตัวมารนี่คือเรื่องจริงนะคะ มารนะคะเขาก็จะมาทดสอบมารน่ะ ครูเคยเล่าให้ฟังแล้วเนาะพระอาจารย์ต่อบอกว่า มารเขาก็มาสร้างบุญของเขานะคะ มารเนี่ยมีหน้าที่มาทำให้เราสร้างบุญของเราถูกต้องไหมเขามาทำหน้าที่เป็นพญามาร เป็นหน้าที่ของเขานะคะเพื่ออะไร เขายิ่งทำตัวเป็นมารขัดขวางคุณมากเท่าไหร่ แต่คุณไม่ยอมแพ้คุณเอาชนะมารมารได้บุญค่ะเพราะคุณยิ่งพยายามที่จะชนะมารแล้วคุณนั่งสมาธิสวดมนต์ได้วันละนิดวันละหน่อยวันละอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณชนะพญามารพญามารได้บุญทุกวันนี้รู้ทันพอรู้ทันแล้วทำทุกวันทุกวันทุกวันมารไม่มานะคะเพราะมารได้บุญเต็มที่แล้วเขารู้ว่าเราเขาขวางเราไม่ได้เขาไม่มาไม่มีอาการง่วงไม่มีอาการหาวไม่มีอาการคันไม่มีอาการเจ็บปวดไม่มีอาการเมื่อย ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เหมือนเราเคยชินนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นพญามารเขาได้บุญนะคะเป็นค่ะหาวจนน้ำตาไหลถูกบางคนไม่หาวก็น้ำตาไหลให้ไปสังเกตเนาะพอเริ่มจะสวดมนต์นะมันจะมีน้ำตาคลอมาเองมันเลยทั้งๆที่ไม่ได้หาวสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะคุณลองไปศึกษาอย่างอย่างอย่างแบบครูไม่ได้ถ่องแท้แต่ครูกำลังจะบอกว่าเอาเรื่องของตัวเองมาเล่าให้ฟังดีกว่าเนาะเป็นการเป็นเรื่องเล่าดีกว่าเพราะว่าเรื่องพุทธศาสนาครูไม่กล้าแตะเยอะหมายถึงว่าไม่กล้าบอกว่ามันจริงนะอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าครูยังไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ครูรู้จริงหรือไม่จริงแต่ครูคิดว่าครูทำแล้วได้ผลเฉยๆครูมาสังเกตตัวเองนะคะว่าเป็นแบบนั้นจริงๆแต่เมื่อไหร่ที่เราเอาชนะแล้วอะค่ะเราจะชนะทุกอย่างเลยเช่นยกตัวอย่างเนาะ คนที่ปฏิบัติได้คำว่าปฏิบัติได้หมายความว่าอะไรเขามีวินัย เมื่อไหร่ที่เราเอาชนะแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆคุณรู้ไหมจิตและสติปัญญาของเราอะค่ะมันจำได้ว่าคุณเอาชนะคุณเอาชนะมารเพราะฉะนั้นมารไม่กล้าเข้าใกล้คุณนั่นหมายความว่าคุณจะไม่มีมารในการขวางความสำเร็จนั่นหมายความว่าอะไร เวลาคุณทำอะไรคุณอยากขายของคุณอยากมีกำไรคุณอยากรวยคุณอยากเทรดหุ้นได้คุณอยากมีอาชีพหลายๆอาชีพคุณอยากมีอะไรได้เพิ่มหรืออะไรก็ตาม คุณไม่มีมารน่ะ มารในใจไม่มีสมองมันรู้ถึงแค่ความสำเร็จความสำเร็จความสำเร็จคุณจะได้แบบง่ายกว่าคนอื่นเหมือนดีดนิ้วเนี่ยค่ะมันทำให้ครูค่ะก็ได้เห็นหลายๆคนเนาะที่เขาประสบความสำเร็จจากการแค่สวดมนต์นั่งสมาธิอะไรแบบนี้นะคะ